โอเคครับตอนนี้นะครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นสภาพของ
ชีวิตของเรา
เรือไฟนะครับเรือไฟที่
ไม่ไปกับเรือไฟ
ตอนนี้จุดไปแล้วนะครับลำที่1นะครับ
แสง อันสุกสกาวในนาวาดวงประทีปอัน
แล้วก็กำลังเริ่มสู่การจุดลำที่2นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับ
จะเป็น แสงนำทางของชีวิตของเรา เพื่อให้เป็น หลักชัยในการดำเนิน
เราดูลำที่2นะครับ
นี่คือกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา สำหรับการ
ลำแรกนั้นมีรูปอะไรนะครับ
ไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนม
เป็นรูปของในหลวงนะครับเป็นรูปพระพุทธรูปแล้วก็พระธาตุทั้ง7นะครับ
ไหลเรือไฟแห่ง
แล้วก็ตอนนี้เป็นลำที่2ที่กำลังจุดนะครับทางศิลปินเรือไฟ
ได้ว่าไม่มี ใด ที่จะ ทำเรือไฟได้ยิ่งใหญ่เท่าเรือไฟ
กำลังจุดลำที่ 2นะครับ วันนี้จะมีการปล่อยเรือทั้งสิ้นอยู่ 3ลำ
จังหวัดนครพนม
นะครับ ตอนนี้
ขณะนี้เป็นพระ
ลำที่ 1เริ่มเคลื่อนออกไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
กับผม ขออนุญาต พานักท่องเที่ยวกล่าวคำ บูชาถวาย ดวงประทีปในนาวานี้ ขอให้ทุกท่านได้โปรดพนมมือด้วยครับ
แล้วตรงโน้นนะครับที่เราเห็นเป็น แสงนะครับท่านผู้ชมฮะเป็น
มะ
เรียกว่า
อิมินา นาวาปฏิเปนะ
อะไรวะ
นัมมทายะ
กระทงสายนะครับเรียกว่ากระทงสาย
นะ
ซึ่งวันนี้มีกำหนดปล่อยอยู่ประมาณ 18,000 ดวงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตอนนี้เรือลำแรกกำลัง เดินทางออกไปจากริมเขื่อนซึ่ง
ปาทวะลันชัง
ทางคณะ
อภิปูเท
พี่ๆได้จุดเรียบร้อยนะครับ
อายัง
ไปแล้วนะครับ
ปะทีเปนะ
เดี๋ยวพอไปถึงโน่นก็จะ
ปาทวะลันทัสสะ
ปล่อยเรือนะครับ
ปูชาอัมหากัง
ตอนนี้เรากำลัง
ทีฆะระตัง
ขอบูชานะครับ
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
ในขณะนี้ กองอำนวยการ เรือไฟโชว์ของเทศบาลปกครองจังหวัดโดย ชมรมอนุรักษ์เรือไฟ ได้ทำการ ไหลเรือไฟออกไปสู่กลางลำแม่น้ำโขงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีทีมเจ้าหน้าที่จากหน่วยเรือรักษาความสงบ
และนี่เป็นบรรยากาศของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมนะครับ
เรือไฟ
ที่มาชมเรือไฟซึ่งทุกคนต่างก็ปฏิบัติตาม มาตรการนะครับสวมแมสทุกคนนะครับสวมแมสทุกคนนอกจากสวมแมสแล้วทุกคนจะต้องพกเจลด้วยนะครับพกเจลล้างไม้ล้างมือนะครับ เห็นไหมครับนี่คือกระทงสายนะครับไหลไปแล้ว 18,000 ดวงนะครับ นั่นเรือลำแรกนะครับท่านผู้ชมครับ การปล่อยเรือนี้นะครับควบคุมกำกับดูแลโดยหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งลำน้ำโขงจังหวัดนครพนมนะครับหรือที่เราเรียกว่านปขนะครับนรข โดย จะเป็น ทีมงานจากทหารเรือทั้งสิ้นนะครับในการกำกับดูแลกระบวนการในการปล่อยเรือชักลาก นะครับ เรือไฟนี้เป็นเรือไฟของที่ทำการปกครองจังหวัดเป็นลำที่1นะครับแล้วก็ที่เราเห็นกำลังจุดอยู่ตรงนี้คือลำที่2นะครับ เริ่มก่อเป็นรูปแล้วนะ และก็จุดสุดท้ายที่จะไป
เราเห็นทีมงานเจ้าหน้าที่ที่อยู่หลังเรือไหมครับ
เรือของเราจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ หน้าวัดพระอินทร์แปลงบริเวณศาลาแสงสิงแก้ว
ไม่เห็นเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ
นะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงชมรมรักเรือไฟ
หน้าวัดพระอินทร์แปลงท้ายเมืองนะครับซึ่ง ต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยนะครับว่า
ทั้งหมดกว่า 30 ชีวิตที่อยู่บนเรือไฟด้วยครับ
พื้นที่ในการนั่งรับชมเรือไฟของพื้นที่จังหวัดนครพนมริมฝั่งแม่น้ำโขงนั้นนะครับจะเป็นรูปแบบลักษณะอัฒจันทร์แบบนี้นะครับนั่งเป็นชั้นๆจากจุดนี้ไปจนถึง ท้ายเมืองนะครับเป็นระยะทางกว่า 3-4 กิโลเมตร
เรือไฟลำนี้โดยท่าน
ซึ่งมีพี่น้องประชาชน
ผอ.พนม
ได้เข้ามา
อาถา ท่านผอ.
รับชมกันอย่างก็ถือว่า
สุริยาป้องหลังประธาน
เป็นประเพณีที่ดีงามนะครับ
ราชนครพนม
ถึงแม้ว่าเกิดภาวะวิกฤตในโรคระบาดก็ยังมีประชาชนมา
สรรสร้างเรือไฟลำ นักท่องเที่ยวได้ ร่วมสักการะ
รับชมความสวยงามมาร่วม
พุทธบูชา
กิจกรรม
แก่
ไหลเรือไฟถือว่าเป็นกิจกรรม
เนื่องในเทศกาล
หนึ่งที่เป็นพุทธบูชาอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ
ไฟของจังหวัด ในปีนี้ คือเรือไฟลำแรกครับและ ลำ